Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้จะมารีวิวต่อจากเมื่อวานนะครับ กับหนังสือที่มีชื่อว่าเสริมพลังลบนะ ผมไม่ได้พูดชื่อผิดนะครับ หนังสือมันแนวนี้จริงๆนะครับ เขียนโดยคุณชื่อนามปากกาคือ Keyboard Man นะครับ หลินยู่เซิ่งนะครับ แล้วก็แปลโดยคุณหวังเผิง ก็อย่างที่เคยเล่าให้ฟังเมื่อวานนะว่าหนังสือเนี้ยมาสวนกระแส คือกระแสจะมาเป็น เราต้องเน้นการคิดบวก พยายามต่อไปแล้วเราจะสำเร็จนะ หนังสือเล่มนี้ตรงข้ามไปหมดเลยนะครับ แต่ก็มันก็มีข้อคิดดีๆนะสำหรับผมนะว่าบางที การคิดบวกแล้วไปแบบไม่ยอมรับความจริงเลยนะครับ ซึ่งจริงมันไม่เป็นนิยามของการคิดบวกนะสำหรับผมเนี่ยไม่ยอมรับความจริงนี่มันคนละเรื่องคิดบวกนะ แต่ว่าเอาเป็นว่าบางคนก็เหมือนกับ จะจะมองแต่ด้านดีอย่างเดียวนะครับ มันก็อาจจะจะไม่ดีซะทีเดียวนะครับ ก็ลองมาดูอีกอีกมุมหนึ่งนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็มันก็แนวได้ความเพลิดเพลินเหมือนกันนะ อ่านแล้วก็แบบขำอ่ะ บางทีก็ขำนะ มันก็ก็จริงอย่างที่เขาว่า แต่ก็ไม่ไม่ได้เป็นแบบต้องคิดลบอย่างเดียวถึงจะมีความสุขอะไรเงี้ย มันไม่ใช่ออกมาแนวนั้นนะครับ ผมอ่านแล้วผมเขียนมาได้ตั้ง สี่สิบเจ็ด ข้อ แต่ว่า รีวิวไปประมาณครึ่งหนึ่งคือ ยี่สิบสาม ข้อเมื่อวาน อ่ะ มาดูต่อเลยครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ ข้อที่ ยี่สิบสี่ เนาะเขาบอกเวลาคนเบื่องานเนี่ย เราก็จะชอบแบบเบื่อละเซ็งทิ้งงานไปเที่ยว เพิ่มพลังเสริมพลัง ซึ่งก็ส่วนใหญ่ก็น่าจะดีนะ แต่ก็หนังสือเล่มนี้ครับสวนกระแสครับเขาบอกว่าพอเบื่องานทิ้งงานไปเที่ยวเนี่ยกลับมานอกจากงานเพิ่มแล้วยังไม่ช่วยอะไรเลย เผลอๆไปเที่ยวแล้วเครียดด้วยเพราะงานค้าง <laughs> ก็ทำลายความหวังหมดสิ้นกันหมดเลยนะครับ ก็ประมาณนี้หนังสือคือประมาณนี้นะครับ ถามว่ามีคนเป็นแบบนี้ไหมก็มีแหละ มันก็ไม่ใช่ว่าไปเที่ยวแล้วก็จะเพิ่มพลังได้ทุกคนนะ อ่ะยี่สิบห้าครับ อันนี้อีก เบื่องานไปเที่ยว เขาบอกว่าไม่ต้องกลัวหรอก พอเงินหมดเดี๋ยวก็ตั้งใจทำงานเองไงอันนี้อีกมุมนึงนะ คือพอไปเที่ยวใช่ไหมไปเที่ยวเงินหมด เงินหมดแล้วเดี๋ยวคราวนี้มาไม่เบื่อละงาน เพราะว่าต้องต้องหาตังค์ละ ก็ถือว่าการไปเที่ยวเนี่ยคือการจุดประกายทำให้เราขยันขึ้นก็ได้นะครับ แต่มันไม่ได้มาเชิงว่าพักผ่อนจะได้เพิ่มพลังอะไรเงี้ยเนาะ ยี่สิบหกนะครับ บางทีไม่ใช่คนอื่นหรอกที่เข้าใจเราผิดครับ รู้ไหมใครเข้าใจเราผิด ตัวเราเองนี่แหละ เข้าใจเราผิด เข้าใจตัวเองผิด คืองี้บางคนบอกว่า ฉันน่ะเก่งนะ แต่คนมองไม่เห็น จริงๆแล้วตัวเราเข้าใจตัวเองผิดนะ คือตัวคุณน่ะไม่เก่งนะ คนอื่นเขามองถูกหมดแล้วล่ะ ไม่ใช่มองไม่เห็นหรอก อย่างที่บอกนะ แนวเสริมพลังลบ ก็บางทีก็ก็เป็นความจริงอยู่บ้างนะ ก็บางทีก็อย่าไปคิดว่าฉันเก่งทุกเรื่องทุกอย่างนะครับ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ไม่มีใครทำอะไรสำเร็จตลอดหรอก ดูเพื่อนเราเป็นตัวอย่างก็ได้อ่า ถ้าหยุดแค่นี้จะต้อง แนวบวกใช่ไหม เห็นไหม เพื่อนคุณก็ยังไม่สำเร็จเลย แต่ต่อด้วยประโยคนี้ครับ ก็ใช่ไง เราล้มเหลวเหมือนเหมือนกันถึงได้มาเป็นเพื่อนกันไงนะครับ ก็ ก็ ก็ไม่ใช่ว่าดูแล้วจะทำให้รู้สึกดีนะ ก็คือกลุ่มคนล้มเหลวนั่นแหละ ถ้า ถ้าเพื่อนเขาสำเร็จเขาไม่มีคุณเป็นเพื่อนหรอก ใครที่เหมือนกันก็มาเป็นเพื่อนกันนั่นแหละ เพราะนั้นเวลาคุณไปมองว่าคนนั้นก็ล้มเหลว คนนี้ก็ล้มเหลวก็ใช่ไง คุณก็ล้มเหลวด้วยไง ก็เป็นเพื่อนกันได้ไง อารมณ์นี้ครับ อารมณ์นี้สำหรับหนังสือเล่มนี้ ยี่สิบแปด นะครับ รู้จักให้โอกาสตัวเองอ่ะฟังครึ่งประโยคเนี่ยแนวบวกเลย ให้โอกาสตัวเองนะ เชื่อมั่นในตัวเอง แต่ตามด้วยคำนี้ฮะ เพราะไม่มีใครจะมาให้โอกาสคุณหรอก เจ็บจึ๊กเลยครับ <laughs> คือ คืองั้นก็ให้โอกาสตัวเองซะ แต่มันก็มีความเป็นจริงนะ เวลาผมเอามาเป็นข้อคิดไม่ได้เอามาแค่ขำๆนะครับ เพราะว่าถ้าคุณยังไม่ให้โอกาสตัวคุณเอง แล้วคุณจะไปหวังให้คนอื่นให้โอกาสมันก็ยากอะนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างน้อยๆตัวคุณต้อง support ตัวเองก่อน ยี่สิบเก้า นะครับ เราใช้เวลามากไปในการอธิบายว่าทำไมเราถึงได้ล้มเหลว หลายคนพยายามแก้ตัวพูดง่ายๆ ล้มเหลวเพราะนู่นนี่นั่นเต็มไปหมด และส่วนใหญ่นะ ถ้าเกิดเหตุผลมันมาจากสิ่งรอบรอบรอบตัวเราที่เราควบคุมไม่ได้เนี่ยเราจะไม่ได้พัฒนาเลย อันนี้เสริมให้ด้วยนะครับ เราใช้เวลามากเกินไปละ บางทีฟังจนเหนื่อยนะครับ กับการพยายามอธิบายว่าทำไมเราถึงล้มเหลว สามสิบ ครับ จะทำมากแค่ไหนล้มเหลวก็คือล้มเหลวครับ ซึ่งแปลว่าเรายังไม่มีความสามารถมากพอ คือคุณไม่ต้องบอกหรอกว่าเนี่ยพยายามมาตลอดแล้วนู่นนี่นั่นก็บอกล้มเหลวคือล้มเหลว พูดสรุปง่ายๆเลยนะ ยังเก่งไม่พอแหละ จบเลยไหม ก็ก็ก็จริงนะครับ หลายๆครั้งก็จริงนะครับ สามสิบเอ็ด ครับ บางทีความบางทีเวลาเราล้มเหลวแล้วเราชอบมาฟังเรื่องราว ของอ๋อโทษทีครับ บางทีเราล้มเหลวแล้วมีคนมาชอบฟังเรื่องราวของเรา พอเราล้มเหลวเราแบบ เราเล่าเนี่ย หนังสือก็มีนะ หลายๆครั้งเนี่ยคนฟังตึมเลยนะ คุณคุณเล่าเรื่องสำเร็จคนอาจจะไม่ค่อยชอบฟังนะ แต่คุณเล่าเรื่องล้มเหลวว่าคุณแบบตกงานคุณนู่นนี่นั่นคุณสมัครแล้วคุณไม่ได้อะไรเงี้ยคนฟังกันเต็ม บางคนบอกนี่คือ story ที่ที่จะได้รับบทเรียนใช่ไหมถ้าในเชิงบวกเนี่ยจะได้มาเรียนรู้จากความล้มเหลวของคนอื่น ตัวเองจะเก่งขึ้นก็บอกไม่ใช่หรอกที่คนชอบฟังกันเต็มเพราะว่าเขาสะใจครับ จบ แต่คุณเชื่อไหมว่าอันนี้มันมีส่วนจริงเหมือนกันนะไอ้ข่าวดราม่าคนหนึ่งชอบแชร์ชอบอ่านกันมากกว่าข่าวที่มันแบบ คนนี้สำเร็จคนนู้นสำเร็จอะโดยทั่วไปนะครับ ดราม่าเนี่ยโหแป๊บเดียวเนี่ยบึ้มเลย เพราะว่ามันสะใจมันอยากนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ผมไม่รู้ว่ามันเป็นธรรมชาติมนุษย์หรือเปล่านะที่แบบ ไม่รู้เหมือนกัน ในเชิงจิตวิทยานี้นี้ชวนคุยไปอีกนิดนึงว่าทำไมคนถึงชอบข่าวพวกนี้มากกว่านะครับ สามสิบสอง ครับ เงินซื้อไม่ได้ทุกสิ่งอ่าฟังดูดีเลย ถ้าไม่มากพอก็คือซื้อได้นั่นแหละ คือถ้าเกิดยังไม่ได้ก็แปลว่าเงินยังไม่มากพอนะครับ สามสิบสาม ครับ คนที่บ่นว่าเจ้านายไม่รู้จักรักษาคนเก่งเนี่ยคนนี้ไม่รู้จักรักษาคนเก่งนู่นนี่นั่นเนี่ย ส่วนใหญ่มักจะเป็นคนที่ไม่เก่งนั่นว่าเขาว่าเขาไปอีกนะ คืออ่านแล้วจึกนะครับ <laughs> คือบางทีทำไมคนไม่รู้จักรักษาคนเก่งทำไมคุณไม่นู่นไม่นี่ คือถ้าเกิดตัวเองเก่งอะ รู้สึกเจ้านายมันแย่ขนาดนี้ เขาออกไปหางานที่อื่นแล้วไปหาอ๋อถ้าเก่งจริงคุณมีคนดึงตัวไปเยอะแยะถูกไหมแต่ที่คุณยังบ่นอยู่เพราะเจ้านายคุณเฮงซวยแต่คุณไปไหนไม่ได้อะแปลว่าคุณยังไม่เก่งจริงไง ถูกไหมก็ บางทีฟังแล้วอาจจะบางคนอาจจะไม่ชอบใจนะคือหงุดหงิดเลยนะแบบอะไรกันเนี่ยแต่ก็ขอขอถือโอกาสนี้ว่าผมขออ่านหนังสือที่มันหลากหลายด้วยเนาะแล้วก็มาเล่าให้ฟังด้วยนะเปลี่ยนบรรยากาศมากนะครับเดี๋ยวจะเป็นแบบแนวแนวเดียวกันหมดนะครับ สามสิบสี่นะครับอย่าคิดว่าเราทำงานเหนื่อยอย่างกับหมาครับเนี่ยบางคนชอบพูดเหนื่อยอย่างกับหมาเขาบอกว่าหมาปกติไม่เหนื่อยนะครับ อ่าเออจริงคุณคุณไม่ค่อยเห็นหมาเหนื่อยเท่าไหร่เนาะ ปกติหรือถ้าถ้ามันจะเหนื่อยนะมันไม่ได้ทำงานเหนื่อยอ่ะ มันวิ่งเล่นจนเหนื่อย เห็นปะ ก็อย่าไปเปรียบเทียบ <laughs> พูดง่ายอย่าคุณคุณไม่มีสิทธิ์ไปเปรียบเทียบหรอกว่าคุณเหนื่อยอย่างกับหมานะครับเพราะว่าหมาเขาไม่ค่อยเหนื่อยนะครับ <laughs> ขนาดจะไปเทียบแบบนี้ยังไม่ได้เลยคิดดูบางทีผมอ่านแล้วก็รู้สึก ขำดีเหมือนกันนะ สามสิบห้านะครับ เพิ่งรู้ว่าตัวเองมีพลังมากอ่าบางคนก็คิดว่าพลังมากเพราะว่าอะไรเพราะว่าทำสิ่งนู้นสิ่งนี้สำเร็จไม่ใช่ครับ ตอนที่เรารู้ว่าเราคนเดียวถ่วงได้ทั้งบริษัทเลยโหเต็มๆครับเออพลังเราเยอะเนอะแค่ตัวคนเดียวเนี่ยทำบริษัทเขาพังเลย นี่ พูดแล้วยังขำอยู่เลยนะครับว่าเออมัน มันมาอีกมุมนึงไงอ่านไม่ได้คิดว่าจะแบบลงเอยแบบนี้ นะครับ อ่ามาดูอันต่อไปนะครับ ไม่ว่างานอะไรทำไปนานๆก็เบื่อกันทุกคนครับ เออฟังแบบนี้ก็ดูแบบเป็นกำลังใจไหมว่าเฮ้ยเขาเบื่อกันทั้งนั้นนะงาน ไม่ฮะ เขาบอกว่าแต่คนอื่นเบื่อแต่ได้เงินมากกว่าคุณจบไหม คือคุณเบื่อแล้วได้เงินน้อยด้วยเออทับถมกันสุดๆตามชื่อหนังสือ เสริมพลังลบไม่ไม่รู้มีใครจะเขียนหนังสือแนวเนี้ยนะครับ แต่ก็มีบ้างนะผมเคยรีวิวแนวแนวนี้อยู่บ้างนะครับ แต่นี่อ่านสนุกสนุกขำๆแต่ได้ข้อคิดเหมือนกันนะครับ สามสิบเจ็ด นะครับ ถ้าคุณทำงานมานานแล้ว แล้วมีคนทักว่าเพิ่งมาทำงานเหรอ อย่าคิดว่าคุณหน้าเด็กนะอุ้ยผมทำงานมาตั้งนานแล้วแหม หน้าเด็กก็สิอะไรเงี้ยไม่ใช่ครับ เขากำลังว่าคุณทำงานไม่ได้เรื่องครับ เพิ่งมาทำงานเหรอนี่แปลว่าห่วยแตกครับทำงาน ทำงานมาตั้งนานแล้วทำไมได้แค่นี้อะไรเงี้ยไม่ใช่หน้าเด็กนะครับ คิดบวกอาจจะคิดว่าหน้าเด็กนะครับแต่จริงๆไม่ใช่ฮะ สามสิบแปดนะครับ ถ้าทุกคนที่ทำงานเราไม่ได้เรื่องหรือน่ารำคาญ ทุกคนที่ทำงานนะครับ ไม่ได้เรื่องน่ารำคาญ แปลว่าเราก็เป็นอย่างนั้นนะ ไม่งั้นจะเป็นร่วมงานเขาได้เหรอก็คล้ายๆเมื่อกี้ฮะ ที่ทำงานเราบอกว่า แบบโหคนนั้นก็ไม่ดีคนนี้ก็ไม่ดีคนนู้นไม่ดีนั่นแหละคุณแบบเขาแหละเพราะว่าเหมือนศีลเสมอกันเคยได้ยินไหม ศีลเสมอกันก็คือแบบ ก็ก็ก็ถ้าคุณอยู่กับคนห่วยแต่ไม่หมดคุณห่วยแหละถ้าคุณเก่งคุณไม่มาอยู่ตรงนี้หรอกอารมณ์นั้นนะครับก็บางทีก็ เตือนใจเราเหมือนกันนะบางทีเราเห็นคนนั้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีเอ๊ะคุณอยู่อยู่ผิดที่หรือเปล่าวะ แล้วจริงๆที่คุณมาอยู่ที่นี่ได้เพราะอะไรอ่ะมันอาจจะคุณคุณก็เป็นคนประมาณนั้นหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็แนวเสียดสีประชดประชัน การร้องไห้ช่วยแก้ปัญหาได้ครับ บางคนถ้าอ่านหยุดหยุดตรงนี้เนาะแนวความคิดเชิงบวกก็จะบอกว่าก็เป็นการปลดปล่อยอย่ากดอารมณ์ไว้อารมณ์เชิงลบปลดปล่อยมันออกมามันช่วยได้เศร้าก็ร้องแต่นี้อันนี้มาอีกแนวนึง การร้องไห้จะช่วยแก้ปัญหาได้ถ้าคุณสวยพอจบ คือคือถ้าเกิดไม่สวยคุณร้องไม่เหอะไม่มีใครมาสนคุณหรอกถ้าคุณสวยอะร้องเดี๋ยวมีคนมาช่วยเองเออนะครับแนวหนังสือแนวนี้นะครับ สี่สิบครับ คนที่ชอบพูดว่ารักแท้ไม่ต้องการสิ่งตอบแทน ฟังดูดีไหมรักแท้มันคือรักใช่ไหมเราไม่จำต้องการสิ่งตอบแทนเขาบอกคนพูดแบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะสมหวังครับเพราะจะไม่ได้อะไรตอบแทนมาหรอกก็คือรักฟรีเหมือนกันโดนทิ้งเหมือนเดิมแหละนะครับก็ก็จะไม่ได้สิ่งตอบแทนกลับมา ข้อสี่สิบเอ็ดนี่แบบโอ้โหจืดตรงเต็มๆ ความอ้วนไม่มีเหตุผลฮะ เออจริงๆนะไหนๆพูดสักนิดนึงแล้ว คือกินนิดนึงอ้วนปุ๊บเลย อันนี้อาจจะเป็นวัยผมเนี่ยนะถ้าเกิดคนฟังอายุยี่สิบ ยี่สิบห้าอะไรอาจจะบอกไม่เห็นจริงเลยผมกินตั้งเยอะไม่เห็นอ้วนหรือบางคนนะก็เรียกว่าแบบเมตาบอลิซึมสูงอ่ะ ผมเคยมีเพื่อนคนหนึ่งนะ กินเยอะเยอะแบบผมว่าเยอะกว่าผมอ่ะ เพื่อนผู้หญิงด้วยนะ แต่ผอมผอมผอมแต่ไม่รู้เขาเป็นโรคอะไรหรือเปล่าด้วยนะบางทีมันก็อาจจะแบบ จะจะอะไรอะ แต่นานๆแล้วนะครับสมัยผมเด็กๆเลยนะครับแต่ยี่สิบกว่าอะไรเงี้ย แต่ก็ก็ก็ ก็บางทีมันก็ไม่ยุติธรรมอ่ะ <laughs> แต่ว่าคนเอาคนทั่วไปแล้วกันนะ แต่แต่เพื่อนคนนั้นก็ดูแข็งแรงนะปัจจุบันก็ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับเขาคงมีระบบเผาผลาญที่มันดีมากๆอ่ะ ต้องเล่าให้ฟังแบบนี้ เนี่ยแหมพูดถึงความอ้วนพูดซะยาวเลย คือ เดี๋ยวนี้นะอายุมันเยอะขึ้นหรือเปล่าไม่รู้นะออกกำลัง กินน้อยน้ำหนักลดจริงจริง แต่ทีละ จุดสองจุดสามค่อยๆลดเนี่ยลดนี่แบบยากจริง ถ้าคุณลองไปกินนะเพิ่มมื้อเดียวนะ กินหนักไปมื้อนึงนะโลหนึ่งมาเลย คือฟุดเลย ความอ้วนไม่มีเหตุผลถูกต้องเลยนะครับ สิบสองนะ ปัญหาที่วันนี้แก้ไขไม่ได้อะ คิดว่าจะต่อด้วยอะไรครับ ถ้าถ้าเชิงบวกลองลองลองเดากันดูฮะ เชิงบวกก็ต้องบอกว่า เอาไว้แบบพรุ่งนี้มาสู้กันใหม่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้ครับหนังสือนะ ปัญหาที่วันนี้แก้ไขไม่ได้พรุ่งนี้ก็แก้ไม่ได้หรอกก็วันนี้ยังไม่ได้แล้วพรุ่งนี้มันจะได้ได้ไง หมดหวังกันไปเลยครับ เสริมพลังลบครับ แต่ก็มีความเป็นจริงอยู่ในบางเรื่องเนาะถ้าคุณไม่เปลี่ยนวิธีการแก้ปัญหา คุณใช้วิธีเดิมๆแล้วคุณหวังฟุกอ่ะยากเนาะ สี่สิบสามครับใครว่าคุณไม่สำคัญ เออฟังแบบนี้เพิ่มกำลังใจไหมใครว่าคุณไม่สำคัญจริงๆคุณสำคัญนะคุณน่ะเป็นแบบฟันเฟืองที่ดีกับบริษัทคุณขาดคุณไม่ได้หรอกคนอื่นว่าคุณไม่สำคัญคุณอย่าไปว่าตัวเองนี่เชิงบวกต้องเป็นแบบนี้ เชิงลบครับฟังดูต่อนะครับใครว่าคุณไม่สำคัญคนอื่นยังต้องเหยียบคุณเพื่อไต่ขึ้นไปเลยนั่น สำคัญไหมล่ะ ถ้าเราไม่มีเราอยู่ใครจะเหยียบหัวเราขึ้นไปนั่นนะครับ สี่สิบสี่นะครับ ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ครับ ตอนนี้คุณอ้วนอ่ะต่อ ต่อไปก็ต้องผอมลงได้ถูกไหมอ้วนได้ก็ต้องผอมได้ใช่ไหมไม่ ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ตอนนี้คุณอ้วนต่อไปคุณจะอ้วนมาก นี่ถ้าเกิดแบบผมไม่เกรงใจนะผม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 ขำเลยอะ่ะคือคือนี่ก็เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเป็นเป็นรายการตลกไปแต่ตอนผมอ่านผมอ่านกากเลยอะ่ะต้องขำกากอะ่ะคืออ้วนตอนนี้คุณอ้วนคือคิดว่าจะต้องต่อไปต้องผอมไม่ใช่ต่อไปจะอ้วนมากครับเปลี่ยนแปลงได้ตลอด เอาแต่จริงนะเรื่องน้ำหนักเนี่ย มันมีแต่ขาขึ้นนะส่วนใหญ่นะผมไม่ค่อยเห็นขาลงเท่าไหร่ สี่สิบห้านะคนเราทำได้ทุกสิ่งคือเปิดเปิดประโยคเป็นประโยคที่แบบ เชิงบวกหมดเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัวคุณต้องกล้าถ้าคุณคิดอะไรคุณก็ทำได้แบบนั้นเคย ฟังไอ้เฮนรี่ฟอร์ดไหม ถ้าคุณคิดว่าคุณทำได้หรือคุณทำไม่ได้คุณคิดถูกเสมออ่า ทำได้ก็จะทำได้ทำไม่ได้แล้วก็จะทำไม่ได้แต่นี่ฮะ คนเราทำได้ทุกสิ่งขนาดเรื่องง่ายๆยังทำพังได้เลยเห็นไหมทำได้ทุกสิ่งจริง คือบางเรื่องมันไม่ได้เป็นเรื่องที่ยากอะไรเลยยังพังอ่ะ แต่บางทีนะเคยเคยเจอไหมชวนคุยอีกนิดนึง บางทีบางวันมันจะเป็นบางวันอ่ะมันจะผิดพลาดไปตั้งแต่ตอนทั้งวันเลยตอนเช้าก็พัง สายก็พังเที่ยงพังบ่ายพังเย็นพังมันมาเหมือนแบบซีรีส์เลยเนาะแต่ก็ อย่าไปคิดว่ามันเป็นอะไรอะไรนักหนาหรอกจริงๆแล้ว ก็ ก็ต้องมีสติอ่ะผมผมพูดแบบนี้ดีกว่านะครับ สี่สิบหกนะครับ คนมักจะคิดว่ามีแฟนแล้วจะช่วยกันลมกันฝน อธิบายคำนี้ก่อนกันลมกันฝนคือแบบมีอุปสรรคอะไรเราก็จะฝ่าฟันไปด้วยกันนะครับอันนี้คือกันลมกันฝน แต่ก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยความเป็นจริงเนี่ยคือตัวแฟนนะครับตัวลมฝนเลย ตัวตัวพาลมฝนเข้ามาเลย คือพูดง่ายๆว่าไอ้ความ เครียดความหงุดหงิดอะไรต่างๆเนี่ยก็มาจากแฟนนี่แหละไม่ใช่กันลมกันฝนฮะตัว generate เลยอะตัวสร้างเลยอะ อันนี้ก็ เขาเรียกอะไรนะตกผลึกเรื่องชีวิตคู่ได้เหมือนกันนะครับว่า อันนี้ผมเพิ่มให้ด้วยนะ ในในเชิงบวกจริงๆหนังสือเขาเชิงลบนั่นแหละแต่ในเชิงบวกเนี่ย เวลาเรามีแฟนเราไม่ใช่อยากที่จะเอาเขามาเติมเต็มเรานะมันคือทุกคนต้องเต็มมาก่อนนะแล้วคุณจะมีความสัมพันธ์ที่ดีฮะถ้าคุณคิดว่าคุณขาดเรื่องนี้คุณจะแฟนคุณจะมาช่วยคุณเรื่องนี้ได้แล้วเขาก็คิดแบบนั้นนะมันจะต่างคนต่างคาดหวังของแต่ละฝ่ายว่าจะต้องมา please ตัวเองหรือทำให้ตัวเองมีความสุขเนี่ย ก็ ผมว่ายากนะครับ ข้อสิบเจ็ดนะครับ การตัดสินใจเรื่องสำคัญหลายๆเรื่องในชีวิต อาจจะต้องใช้คำว่าช่างหัวมัน เอ่อถ้ามองมองในมุมลบมันโอ้โหอะไรว่าช่างหัวมันอย่างเดียวแต่ผมมองว่าจริงๆคำนี้เป็นอีกคำนึงที่ทรงพลังนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอันนี้ผมเสริมให้ เรื่องราวที่เรา control ไม่ได้ ถ้าคุณไม่ช่างหัวมันนะคุณเอาไปเครียดแย่เลยเพราะว่าคุณเครียดไปก็ฟรีเพราะว่าคุณจัดการอะไรไม่ได้เพราะนั้นบางทีคำมันเหมือนเอ้ยช่างหัวมันมันเป็นคำลบแต่ว่ามันมันมันดีนะครับมันเหมาะสำหรับบางสถานการณ์ ก็โดยสรุปนะหนังสือเล่มนี้มันแนวสวนกระแส นะครับส่วนหนึ่งเนี่ยคนคนเขียนเนี่ยเขาน่าจะเป็นคนจีนหรือไต้หวันนี่แหละเขาก็ คล้ายๆเขาก็เขาก็เล่าชีวิตเขาให้ฟังอ่ะในในในเรื่องนะ เขาก็แบบเบื่อไอ้พวก เชิงบวกมากๆอ่ะแบบเขาก็ลุกขึ้นมาเขียนบล็อกปรากฏว่าคนตามเขาเต็มไปหมดเลย ก็เรียกว่าเป็นเป็นเป็นข้อเขียนที่เปลี่ยนชีวิตเขาระดับหนึ่งทีเดียวนะครับ ก็ อยากลองอ่านดูได้นะผมผมว่าผมได้สองเรื่องหนึ่งคือข้อคิดที่เมื่อกี้เอามาเล่าให้ฟังบวกกับความเพลิดเพลินบางทีก็อย่าไปซีเรียสกับชีวิตมากนะครับ ก็ลองอ่านอะไรแบบนี้ดูบ้างหรือว่าก็อยากจะชวนอ่านหนังสือที่เป็น แนวแบบ ตรงข้ามกับที่เราเชื่อบ้างนะมันก็เป็นการเปิดหูเปิดตาเราระดับหนึ่งนะผมก็เป็นคนเชื่อความคิดเชิงบวกเชื่อการพัฒนาตัวเองอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่า from time to time คือบางครั้งบางหนก็อาจจะมาอ่านแนวเสริมพลังลบนู่นนี่นั่นบ้างนะครับแต่ก็จะไม่ได้แบบ อินแล้วก็แบบอ่านตลอดเวลาอะไรเงี้ยผมผมไม่ได้มาค่ายนี้อยู่แล้วนะครับ หนังสือนะ ชื่อ เสริมพลังลบ คุณคีย์บอร์ดแมนหรือหลินยู่เซิงเป็น คน แต่งนะครับ แล้วคนแปลคือคุณหวังเผิงนะครับ น่าจะมีจำหน่ายไม่ใช่น่าจะละผมก็ไปซื้อมาจากร้านหนังสือ เอ่อประชาสัมพันธ์อีกรอบนะครับ ใครไปงานสัปดาห์หนังสือนะครับ วันเสาร์ที่ หก เมษายนนี้ สี่โมงเย็น บูธของสำนักพิมพ์ ดอท นะครับ ผมมีไปแจกลายเซ็นหนังสือ สอง เล่มนะครับ เล่มก่อนหน้านี้ก็ก็ก็ยังมีจำหน่ายอยู่ก็คือแค่นี้ก็ดีมากแล้ว เล่มที่ได้รางวัลนะครับ แล้วก็เล่มของเอ่อชีวิตดีขึ้นได้ด้วยการเลิกทำนะครับ ซึ่งออกเมื่อต้นปีนี้นะครับ เผื่อใครจะไปอยู่แล้วก็แวะไปเจอกันได้ แล้วงานก่อนหน้านั้นอีกนิดนึงก็คือตอนบ่ายโมงถึงบ่ายโมงสี่สิบ มี Open House ของ เอ็ม บี เอ ธรรมศาสตร์ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ก็เรียนเชิญได้นะครับ โอเคครับ วันนี้คงประมาณนี้นะครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.